เดียวเดียว
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวใกล้หมดแล้ว
กินน้ำกินน้ำ
ฮะ อุ้ย ตกใจหมดเลย
ที่เขาว่ามีอาร์ตี้มาเที่ยวสวนสัตว์
วันนี้อาร์ตี้มาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีนะครับได้อะไรมาครับโบชัวใช่ไหม อาร์ตี้ไปตามแผนที่เลย เดินดีๆนะมีรถมา ไปตามแผนที่เลยจะไปจุดไหนก่อนครับ อาร์ตี้นี่เรามาถึงประตูแห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้ว ระวังรถทะลุมานะครับเดินริมๆ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถรางกันเนาะ พาพวกเราไปดูอะไรกันครับ
ไม่รู้ต้อง มันต้องเป็นแผ่นอะ
ก็เป็นแผนนี่ไงไหนกลางซิกลางแมปให้ดูดิ
แผ่นเล็กๆอะ
เออเหมือนกันนั่นแหละ ระวังรถนะรถมา อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ยืนรอตรงนี้ นี้เรามาขึ้นรถรางกันนะคะ เดี๋ยวจะให้รถพาชม เดินไม่ไหวนะคะเพราะว่า ทางขึ้นเขา ดูแผนที่ซิจะไปที่ไหนครับ
ลิงลิง ดูซิเขาจะไปไหนต่อเขาจะไปตามเส้นนี้คดเคี้ยวคดเคี้ยวเนี่ย
ไปไหนครับ ไหน มาซูม เราจะไปจุดไหนจุดแรกไปดูอะไรก่อนครับ
เออ ไหนดูซิดูซิไปไหนอันเนี้ย
ดูเป็นไหมเราจะไปไหนก่อนครับ
เนี่ยไปอะไรดูซิ
อันนี้เป็นเส้นถนนเส้นรถวิ่ง
เส้นรถวิ่ง
ใช่ ใหญ่นะ
เนี่ยเซเว่นอยู่เนี่ยที่
กว้างมากเลยอ่ะเดิน
มีป้ายเมื่อกี้เดิน
ไม่ทั่ว เดินได้อย่างมากแค่จุดสองจุดก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ไหวแล้วปกติน่าจะไม่อยากลง
<laughs> กำลังตื่นตาตื่นใจอยู่นะคะน้องอาร์ตี้ ตื่นตาตื่นใจใช่ไหมตี้
ไม่ต้องมาร้อน
ไม่ต้องมาร้อน
Okay.
อันนี้จุดแรกใช่ไหมไดโนเสาร์
เห็นไหมคงไม่มีใครกล้าลงนะลิงเพียบเลยนะ
ลิงค่ะลิง
จะเป็น เพนกวินก็จะอยู่ในโดมนะในโดมสีน้ำเงินนะครับ
โอ้อาร์ตี้ไดโนเสาร์
ปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่เรานะเจ้าหน้าที่เราคอยไล่อยู่ตามจุดบางจุดนั่นเองนะครับแต่วันนี้ไปวัดกันหมดเนาะ
อาร์ตี้ครับไดโนเสาร์นี่เห็นไหมตัวเบ้อเร่อเลย เออ
นะครับ พอดี ได้รับขอมานั่นเองเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคาปิบาร่าครับหนูยักษ์นะครับ ย้ายมาจากเขาดินนะครับคาปิบาร่า
หนู เป็นหนู
สายมือก็จะเป็นเก้งนะครับเก้งแดง
ฮิปโป
ขึ้นมาโชว์ตัวแล้วนะ นะครับก็จะเป็นฮิปโปแม่มะลินะครับ
ฮิปโปฮิปโป
ตัวจริงก็มีอยู่ข้างล่าง โตมันอ้าปาก
ที่สุดนะครับในประเทศไทยของเรานั่นเองเนาะ
ฮิปโปแม่มะลิแม่มะลิแม่มะลิ
นะครับ 55 ปีแล้ว
มาถึงยีราฟแล้ว
นี่ครับยีราฟ
อาร์ตี้ยีราฟ
นกกระจอกเทศนะครับ
โอ้รวม
จะมีออริกมีอี
อยู่ในนั้นเลยอ่ะ
แอฟริกา
แลนด์นะครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้จะค่อนข้างกว้างนั่นเองเนาะ
เรามาถิ่นแอฟริกาแล้ว ตี้เรามาถิ่นแอฟริกาแล้วลูก
นะครับ
ยีราฟ
บันไดลงไหม
ลงไหม
เราเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นสิงโตม้าลายแรดนั่นเองเนาะ
เราเก็บภาพนั่งรถเก็บภาพกัน
รถไม่ได้รอครับรถเราวิ่งมาตลอดเนาะนะครับ พอลงแล้วก็รอขึ้นคันอื่นได้เนาะ
ดูลิงไปเดินตัว
แคท
อยู่ในกล่องนะถ้าอยู่หลบอยู่ในรูในโพรงเนาะ
Meerkat อาร์ตี้ดูสัตว์นะจำด้วยนะ
ไม่สนใจมาดูอะไรแผนที่ ดูมาเก็บไว้ดูสัตว์
นะครับม้าลาย
แอฟริกาซาวันนา
ทางโตโซ่นะครับสิงโตก็นี่นะครับอยู่ข้างในนะครับอยู่กับม้าลายนอน
โอ้ซีบะ
ข้างใน สิงโตขาวเนาะ
ซีบะอาร์ตี้เห็นไหมครับซีบะ
ก้นมันจะกลมดิ้งเลยใหญ่
ไปไหนจะไป VIP คันหลังก็ได้นะครับข้างหลังเลยนะเพิ่งมากลับรถวันแรกด้วย ถัดมาก็จะเป็นแรดขาวสองหน่อนะครับ แอฟริกานะครับสัตว์บกที่ใหญ่อันดับ2ของโลกนั่นเองนะครับอาจจะมีพ่อกับแม่แล้วก็ลูก2 ตัวครับ
และภาษาอังกฤษอะไร
ซี่ซิลล่าแล้วซูรี่กับสนุกนั่นเองเนาะ
Rhinoceros
นะครับตรงนี้ก็จะมี ป้อนอาหารด้วยนะสำหรับจุดตรงแรกเนาะนะครับส่วนยีราฟก็จะต้องป้อนเป็นเวลานั่นเองนะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะทยอยเปิดนะครับให้มีการป้อนอาหารนะ นะครับ นี่ครับจะมีเจ้าหน้าที่เราประชาสัมพันธ์ให้ป้อนอาหารแรดด้วยนะใครอยากจะป้อนอาหารแรด
อาร์ตี้อยากป้อนอาหารได้เปล่า
ตอนนี้มันจะมีเปิดป้อนไม่กี่จุดเองเนาะนะครับ
อยากป้อนอยากป้อนเดี๋ยวเรามาแวะเดี๋ยวเราแวะเดี๋ยวเรามาแวะ
นี่นะ นะครับตอนนี้ก็จัดกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับเป็นขบวนพาเหรด นกฟลามิงโก้นะครับจะเดินขบวนออกมาแล้วให้นักท่องเที่ยวเนี่ยครับ
ฟลามิงโกตอนไหนอะตอนไหน
ได้ป้อนอาหารนะครับเป็น กิจกรรมใหม่เนาะนะครับ
พาเลทตอนไหนอะเลย อ๋ออยู่ในนี้ <laughs> เดินออกมา <laughs> กระจายกระเจิงมา
กลางถนนเลยนะรถเหยียบ
ตี้สิงโต
ตัวขาวเลย
เนี่ยมาดูสัตว์นะ
ราคาก็ตัวใหญ่ นะครับ
จะมาหลับแล้ว
ค่อนข้างน้อยส่วนมากจะเป็นนกเล็กเนาะ นะครับตรงนี้จะเป็นกรงนกใหญ่นะครับ
จะได้เห็นปะ
นั่นเองเนาะ นี่ก็
ได้เดี๋ยวนะ
ถึง
อะไรหน่อยเบอะ
ไปครับจะเป็นสถานีช้างเอเชีย
เปลี่ยนที่นั่งละ เปลี่ยนที่นั่งดูละ เมื่อกี้มันต่ำไปอ่ะมองไม่เห็น
ช้างก็จะเป็นสถานีสุดท้ายแล้วเนาะ นะครับในการนั่งรถบริการเที่ยวชมนะฮะแล้วก็จะลง
เก้งแดงเปล่าตี้
นะครับ ที่เป็นเก่าอยู่ที่สงขลาเนาะ
โอ้ยตี้เก้งแดงไม่กี่ตัวในนั้นนับสิ
นะครับ
หนึ่งตัว
ตรงนี้ก็เป็นแพะภูเขานะครับ
ไม่หนึ่งตัวมันเหงาแย่เลยอ่ะใช่ไหม
บารี่ชิปนะฮะแพะภูเขาก็ใช้อยู่ตามซ้ายขึ้นเนินมานะไปชมพวกแมวน้ำพวกเสือป่านะครับรถส่วนตัวที่จะขับได้เนาะ
ช้างช้าง
น้ำไม่ได้น้ำกั้น
ลงน้ำไม่ได
ล้งน้ำไม่ได้ มันไม่มองอ่ะ
เห็นมันเห็นมันเห็นแต่มัน
ดำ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 
แก้มมันขาว
ขาวเขาเรียกชะนีแก้มขาว
จะดีแก้มขาว
เนี่ย นกอะไรบินอ่ะตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เออมันเกาะต้นไม้อ่ะ
ใช่ฟลามิงโก ซูคาต้า เต่าครับเต่า
มันทำไมไม่อยู่นะ
มาแล้ว เนื้อมันปีนกันน่ะ มันปีนกันนะดูสิ หุยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตีบเลยสงสัย แก่แล้วมั้ง
ตวมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไหน
ขามันยังก็ลายงูเลย
มันจะมารออาหารเปล่า เนี่ยมันเดิน
เดินมาแล้วเนี่ยมีอะไรให้มันกินกัน
ป้าเอาอาหาร
หญ้าก็มีแล้วไงเนี่ย
มันกินอะไรมันกินกล้วยอะ ดูดิตัวใหญ่มากเลยอะตี้มาดูสิเห็นไหม อุ้ยกระดองมันเป็นแผลอะ กระดองมันแตกอะ เนี่ย
เนี่ยกินหญ้า เฮ้ยขาเดี๋ยวมันกระโดดข้าม
มันกระโดดได้ไง มันกระโดดไม่ได้ แต่กระดองมันบุบอะเห็นไหม เออเหมือนเป็นแผลอะมันแตก โอ้ยมันยกก้นอะ
มันยกขึ้น
เออดูหางมันชี้โดดเลยอะ <laughs> พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
สบายอ่ะอันนี้ตัวเนี่ยมันสบาย
พ่อแม่ลูกครับพ่อแม่ลูก อันนี้มาดากัสการ์ เอาให้อาหารมันไหมให้อาหารมันเปล่า
ไม่มีอาหาร
ไม่มีเหรอ ไม่มีหญ้าเหรอนู่นไงหลังอ่ะ
ตี้มานี่
เออ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอาตี้มานี่
<laughs> เอานอสินอไม่เอา นอ
ไม่กลัว
<laughs> อุ้ยอุ้ย มันคำรามมาเห็นไหมมันขู่กัน มันขู่กันอ่ะ
นี่อย่างนี้นะ กินอาหารจุนะเนี่ยกินยาก
กินตัว
ตัวใหญ่
ใหญ่กว่าช้างอีกมั้ง
พอๆกับช้างอ่ะช้างก็ตัว
เฮ้ย อย่าไปใกล้
ดูตรงจมูกมันน่ะ มันมีนอเห็นไหมล่ะ
อย่าไปใกล้
หนูชอบเห็นแม่เป็นฮิปโปอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
อย่าไปใกล้ มัน อย่าไปใกล้
<laughs> นอนอ ทำสวยนะเนี่ยรูปปั้นเนี่ย เห็นฟลามิงโกอีกแล้วตรงนู้นก็ฟลามิงโก มันจะมารออาหาร อาหารเม็ดเหรอ ตัวใหญ่นะตัวเนี้ย อาร์ตี้เดี๋ยวรอให้อาหารมันนะ
หาเขานะ มา
ไป ครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารฟลามิงโก
ดีๆอย่าสะดุดหกล้ม
ถือดี
ระวังนะหนักไปเปล่า แน่ ไม่หนัก
Okay.
ฮะเอา
มันต้องให้มา
ถือไว้ถือไว้ถือแน่นๆ เออมันกินอย่างนี้
แบ่งปันตัวอื่นบ้าง
ดูสิ
ใช่ครับเขาจะคว่ำครับเพราะว่าปากเขาเป็นจะงอยโค้งนะเขาจะต้องเอียงหัวให้ต่ำหน่อย
ตัวอื่นนะตัวอื่น
ตัวอื่นมาตรงนี้มา
อิ่มแล้วตัวนี้
รอก่อนรอก่อน ถือไหวไหม
จับสองมือจับสอง
จับสองมือครับ ถือสองมือไหวไหมปึ๊บ ยืดใกล้ๆเดี๋ยวรอเขามาก่อน
ให้ปล่อยล่วงมา
เปียกเลยนะ ตัวนี้มาให้ตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้มา มาเร็ว
มาแน่
อย่างนี้เวลาให้อาหารเม็ดแบบเราโรย
<laughs>
เดี๋ยวน้ำ
อย่าเอียงอย่าเอียงถือตรงๆถือตรงๆนั่งไหมลูก
ให้ตัวอื่นไหม
ให้ตัวอื่นอ่ะเดี๋ยวรออาร์ตี้เรียกตัวอื่นมาสิ ตัวไหน
ถือดีลูก ขึ้นไป
มาแล้วมาแล้ว
จับตีจับเอง
อาร์ตี้จับเอง <laughs> มันอิ่มแล้วอ่ะมันอิ่มแล้วมั้ง
ตัวนี้
มันอิ่มแล้วมั้งไม่กินแล้ว
ก็ไม่ต้องจับ
จับ
ไม่ต้องจับ
ข้างในหน่อย
มาดีมาดีมาดี
มาดีมาดี อาร์ตี้เรียก
มา
สะกดจิตไป
สงสัยมันอิ่มอ่ะ
อิ่มอ่ะ
พี่อยากกินเอง
อาหารประเภทเม็ดนี่คืออาหาร
ไป
ตรงนั้นไม่ได้เดี๋ยว
บอกกินเยอะๆนะครับกินให้อิ่มเลยครับ
เยอะๆจะได้อิ่มจะได้แข็งแรง
จะได้แข็งแรง อาร์ตี้ลองวางกับพื้นดูสิ ลองเอาวางกับพื้นตั้งไว้กับพื้นน่ะ แล้วเดี๋ยวให้มันเอาหัวมากินเอง มันสู้กัน สู้กัน อาร์ตี้ดูมันสู้กัน
อาร์ตี้ส่ง
อาร์ตี้ลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมา ถือดีๆนะ กินไปนิดเดียวเอง
ส่งอีกส่งอีกส่งอีก
อีกเขาจะกินอีก
อย่างนี้เขากินเสร็จแล้วก็กินน้ำ
อ๋อ ติดคอ ขำ
แล้วกันนะ
อาร์ตี้ ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น ห่างๆ เป็นยังไงครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ไม่กลัวใช่ไหมครับ น่ารักด้วย
ตีป้อนมาดิป้อนมายืนไป
มันกินแบบปากเอียงๆอาร์ตี้ดูเวลามันกินสังเกต
มา
มา เรียกตัวอื่นมาเรียกตัวอื่นมา จับ
ไม่เอา
มันลงไม่ถึงท้องสักทีมันไป ตามอยู่ตรงคอ
ใกล้หมดยัง
ไอ้ตัวนี้กินใหญ่เลยวะ
ใส่หิวอ่ะ
อะไรเหรอ ลูกค้าฉันเยอะ อะไรอ่ะแข่งกันเหรอ มันไม่กินแล้วล่ะพี่ว่านะ
โหยกินเก่งนะตัวนี้เนี่ยใส่หิวตัวเดิมป่ะเนี่ย หรือว่าตัวใหม่
ไม่ตัวเดิม
อ้าวตัวเดิมเหรอ
กินก็กินดีๆน้องให้
กินให้หมด
ป้อน
<laughs>
เอาป้อน เธออะเออเธออะ เออ
ขาเขาเนี่ยเล็กเล็กไงไม่สน
เธอป่ะ เธอแบ่งเนี่ยเออกิน
เดียวเดียว
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวใกล้หมดแล้ว
มันไปไม่หมดเลย
นี่มาข้างหลังแล้ว <laughs> มาเล็งเล็ง
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ อุ้ย ตกใจหมดเลย จุดนี้ก็มาดูยีราฟนะคะ
กินของ
ตรงนี้จะเป็นสวนนกนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้เป็นทางเข้าไปเข้าไปข้างในกัน ข้างในเป็นแอร์เขาบอกว่าเย็น อุ้ยเราเข้ามาในป่าแล้วป่าสวนนกเนี่ย อาร์ตี้ รอก่อน
อาร์ตี้เดี๋ยวหนูไม่รู้นะว่า
เดี๋ยวหลงเข้าไปในป่านะ
ผู้ใหญ่อยู่ตรงไหนอะ
บรรยากาศนี่แบบโห
นกโทรดก
ไปดู
นกโทรดก
บรรยากาศเหมือนเดินเข้าป่า
เฮ้ยนก เอ้ยมามาที่ขึ้นได้อะแบบเนี้ย
อาร์ตี้ดูนกนี่สิ
เอ้ยมามาที่ขึ้น
นกโพลิดก ไปเดินเข้าไปเลย
มาขึ้นมา
ค่ะ
มาขึ้นมา
ค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ ใจเย็นมาตามไม่ทัน สูงไหมข้างล่างอ่ะสูงปะ
อีปูขึ้นมาอยู่นี่นะ
อยู่นี่นะเว้ยนกบิน
อีปูอยู่นี่นะ
นกบินผ่านหน้าเราไปอ่ะ
ป้าเลยอ่ะ
อันนี้อาหารนก เวลานกมาเกาะมันมากินอาหารตรงนี้
อีปูอีปูขึ้นมา
มีไก่บนนี้ด้วย นกหรือไก่
ไก่ ไก่มันบินได้อ่ะ
ไก่ ไก่ มีไก่เลี้ยงอยู่บนนี้ด้วย อันนี้อาร์ตี้เห็นนกอยู่ข้างบนนี้ไหมอ่ะเห็นเปล่า
เห็น
สวยไหมสวยไหม อย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้ดูเฉยๆเดี๋ยวอีปูเดินมาเดี๋ยวอีปูเดินมา
จะไปหาอีปูอ่ะ อีปูมา
บอกว่าอีปูเร็วๆเดี๋ยวเราไม่ทัน
อีปูเร็วๆเดี๋ยวเราไม่ทัน
อาร์ตี้เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางนู้นนะแล้วเดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง
ใช่ ไป ลงไปข้างล่าง
ได้ไหม รอก่อนรอก่อนแป๊บนึงนี่เราเดินเข้ามาในถ้ำ
ทำ ที่ในถ้ำ
เขาทำสวยนะ ทางเดินอะไรอย่างเงี้ย น่าพิศวงมากเลย
เอ้ยมันมาตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
มันมีนกหลายสายพันธุ์อยู่ในนี้ ดูมันเดินดูมันเดิน <laughs>
นะครับ
เลี้ยงผา
คล้ายกับม้าแคะนะฮะหน้าตาคล้ายลา นะครับตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะนะครับตามธรรมชาติไม่ค่อยได้เห็นแล้ว นะครับมองไกลๆเหมือนช้างเผือกนะ
ควายเหรอ
ควายเผือกนั่นเองนะ
ควายเผือก เห็นไหมควาย
นี่ช้างนี่ช้าง
นี่ช้าง
ก็จะมีตอนนี้เหลืออยู่3 เชือกด้วยกันนะตัวใหญ่สุดมีชื่อว่าพังจันเพนนะเป็นเพศเมีย
เราดูเอาเราดูเอา
นะครับตัวเล็กตัวกลางเลยนะครับตัวนี้อายุ น่าจะเป็นร้อยแล้วนะ ชื่อว่าคุณยายแนทนะฮะพังคุณยายแนท นะครับแล้วก็พายเปียกก็คืองายาวนะ
ช้างนี่อายุยืนกว่าคนอีก
กระจก
งายาว
ช้างนี่อายุยืนกว่าคน
สีผิวมันจะแบบสีน้ำตาล
ช้างเป็นสัตว์ที่อายุยืน
นี่ครับวันนี้เราจบทริปดูสวนสัตว์เพียงเท่านี้นะครับฝากบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
ฝากกดติดตามช่องน้องอาร์ตี้ด้วยครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ